สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกบอกว่า ได้ฟุกฟุกคือสี่สี่ เพิ่นไปซื้อเหล็กเบิ่นครับก็เลยบังเอิญอาจจะได้ถูกสี่สี่ ประมาณหนึ่ง วันนี้ครับ ผมได้คุยกับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ เลขของเราครับจะมีอยู่สองอย่างเลขความฝันแล้วก็เลขคำนวณ หลายงวดหลายครั้งเข้าที่ผ่านมาเลขของหลวงพ่อเจ็ดศูนย์คือจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเว้นบ้าง ก็ประมาณนั้นครับเนาะเพราะว่าก็คือ เรื่องของเลขครับมันเป็นเรื่องกลมๆไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันจะออกตัวไหน วันนี้ครับที่ว่าผมได้คุยกับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ เล่าอ่ะ บอกว่า มีคนดูคลิปผมเหมือนกันครับอยู่ที่ วัด แล้วก็ มีฆราวาสครับไปหาหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ บางคนก็รู้ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ ท่านเป็นใคร แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า สั่งของมงคลผ่านหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ นะครับคือไปหาหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ไม่ได้ไปถามเลขครับแต่ว่าไปหาหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ถามเรื่องของมงคล นั่นแหละครับ วันนี้ครับผมขออนุญาตเล่าความฝันของหลวงพ่อให้ทุกคนได้ฟังครับพิจารณา เพิ่นฝันว่า ผีอ่ะ เฮ็ดบุญ ถวายเงิน ฝันมันมาด แล้วก็ตัวเลขนี้คือชัดแจ๋วเลยครับ ลักษณะน่าจะเป็นเหมือนกับ กองบุญสักอย่างครับแล้วก็เหมือนกับจำนวนเงินแล้วก็มันจะเป็นตัวเลข ในความฝันนี่คือเป็นช่วงระยะเวลาประมาณเช้าๆครับประมาณสองโมงเช้า ที่ว่าเขากำลังแห่กำลังตั้ง กองบุญอะไรสักอย่างครับคนนี่เยอะมาก คนเยอะมาก แต่ในความฝันนี่คือมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คนเนี่ย กับพระ ก็เยอะอยู่อยู่ในศาลา แต่หลวงพ่อเจ็ดศูนย์นี่คือ ท่านบอกว่าท่านไปนั่งอยู่ในกุฏิเล็กๆเก่าๆล้างๆนั่งแค่รูปเดียว แล้วพระอื่น โยมรูปคนอื่นนี่คือเขาไปถวายปัจจงปัจจัยไปถวายบุญถวายอะไรคืออยู่ในศาลา เต็มหมดเลย แต่มีหลวงพ่อเจ็ดศูนย์รูปเดียวที่ว่าไปนั่งอยู่ใน กระท่อมเก่าๆกุฏิเก่าๆ ท่านก็นั่งแบบเงาๆง่อยๆโดยที่ว่าไม่ได้ไปร่วมพิธีกับเขา แล้วท่านกำลังนั่งหงอยๆเงาๆอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเยอะมากๆแล้ว เดินถือกระเป๋งสีเหลืองๆ โดยที่ว่าไม่มีอะไรเลยในกระเป๋งมีแค่ข้าวสาร มีแค่ข้าวสารเดินมาแล้วก็มาถวายให้หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ แต่ในข้าวสารอ่ะมันจะมีซองขาวๆที่ว่าอยู่ข้างในข้าวสาร แล้วก็ผู้ชายแก่ๆคนนั้นคือถวาย กระเป๋งถังข้าวสารคือถวายให้กับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์แล้วก็เอามือล้วงซองจดหมายขึ้นมา แล้วก็ถวายให้กับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ พอถวายให้หลวงพ่อเจ็ดศูนย์เสร็จ หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ก็เปิดข้างข้างในซองดู แต่ไม่มีเงินสักบาท ไม่มีเงินสักบาท บาทหนึ่งเหรียญบาทแบงก์อะไรก็ไม่มี แต่มันเป็นแค่กระดาษที่ว่าเขียนแค่จำนวนเลข หลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็นตัวเลขที่ว่าอยู่ ข้างในซองน่ะเขียนว่า สามห้า ขีดสามหกขีดสามเจ็ดขีด นี่คือตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็นในกระดาษ มันไม่ใช่เงินนะ แต่ว่ามันไม่รู้มันมันเป็นตัวเลขที่ว่าขีดขีดขีดแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไร สามห้าสามหกสามเจ็ด นี่คือตัวเลขที่ว่า หลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็น แล้วมันจะมีวงเล็บเล็กๆเล็กมากๆแล้วก็หลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็นว่ามันเป็นเลขวงเล็บเขียนว่าสองหกเจ็ด สามหกเจ็ด นี่คือตัวเลขที่หลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็นในในซองข้างใน แต่ข้างในน่ะไม่มีเงินนะ แต่ผู้ชายแก่ๆคือเขามาถวายข้าว ในคุเหลืองๆอ่ะ ให้ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ก็อนุโมทนาบุญแล้วก็สาธุ แล้วก็ผู้ชายแก่ๆครับคนนั้นก็เดินลงจากกุฏิไป นี่คือความฝันของหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ เหมือนกับว่าผีน่ะนำอะไรมา ไม่เห็นบุญหรือเปล่าแล้วก็ลักษณะเหมือนกันกับถวายเงินถวายปัจจัยหรือเปล่า แต่พอเราเปิดซองเสร็จมันไม่มีเงินมันเป็นตัวเลข มันเป็นตัวเลขนะชัดแจ๋วแต่ว่าไอ้ วงเล็บเล็กๆน่ะคือมันเป็นเลขสามตัว ถ้าถามว่าทำไมถึงจำเลขได้ มันเป็นเลขที่ว่าไม่ ไม่ยาวเนาะสามห้าสามหกสามเจ็ด แล้วก็ สองหกเจ็ดสามหกเจ็ด แค่นี้ครับนี่คือตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เห็น ผีเฮ็ดบุญถวายเงิน เขียนเลขให้หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ มันก็แปลกเหมือนกันนะครับ พระรูปอื่น ฆราวาสโยมน่ะเต็มในศาลาเลย แต่หลวงพ่อเจ็ดศูนย์กลับต้องไปนั่งอยู่ในกุฏิคนเดียวรูปเดียว ในกุฏิล้างๆแล้วทำไมหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ถึงไม่ไปนั่งอยู่ ร่วมพิธีงานกับเขาอยู่ในศาลาใหญ่ๆ อันนี้อาจจะ บ่งบอกว่า ผีหรือเจ้าที่หรือเทวดา มาบอกเลขหรือเปล่า หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ครับท่านเป็นคนบอกว่า ท่านเป็นคน บ้าเลขบ้าหวย เหมือนกันแหละเหมือนกันนิดนึง แต่ก็เลยฝันก็เลยจำเลขได้ ประมาณนั้นครับ ลองพิจารณาดูครับ ลองเอาตัวเลขไว้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ดูครับ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนนะครับเนาะแต่ก็แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่ดวงของเราเหมือนกัน ไอ้ ที่เพิ่นบอกว่ามีญาติโยมไปหาเพิ่น นึกว่าจะไปถามเลขที่ไหนได้ ไปถามสื่อสื่อบูชาตุ่มกับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ มันไปถามหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ หูจักกบหน้าเห็นบ่ ประมาณนั้นครับกับหูเพิ่นก็เลย คือ แกไม่กล้าสั่ง แกไม่กล้าสั่งเพราะว่าแกก็กลัวนะครับเนาะเพราะว่าทุกวันนี้คือ การหลอกลวงการอะไรคือมันเยอะมาก แกก็เลยไม่กล้าสั่งครับแกก็เลยมาให้หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ คุยกับผมแล้วก็สั่งทางผ่านหลวงพ่อเจ็ดศูนย์อีกรอบหนึ่งครับ คือทุกคนถ้าจะติดต่อผมนะครับติดต่อผมทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ติดต่อผมทาง YouTube แล้วก็แอดไลน์มาทาง YouTube นั่นแหละครับแล้วก็แอดไลน์มา ส่วนใหญ่ทุกวันนี้คือบางคนก็ คือสั่งหลายรอบมากก็คือไม่ค่อยได้ โทรหาผมเท่าไหร่ครับบางคนก็โทรคุยกันอยู่ครับก็โทรสอบถามได้ คือผมไม่มีเพจนะครับผมไม่มีเฟซ ส่วนใหญ่ที่ว่าติดต่อผมทางเพจนู้นเพจนี้ครับคือ เพจปลอม ทุกที่ครับ ติดต่อผม ทาง YouTube แอดไลน์เท่านั้นนะครับ นะครับคือก็อยากให้ทุกคนแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรครับ ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันลองทักมาสอบถามนะครับเนาะทั้งตุ้มมงคล ลองมาสอบถามได้ครับผมเพราะว่าตุ้มก็ยังมีอยู่ครับ แล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณพ่อ ท่านที่ว่า มาทักสอบถามตุ้มกับหลวงพ่อเจ็ดศูนย์แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ็ดศูนย์มากมากครับที่ว่าเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังขอให้ทุกคนครับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชคก็ได้ ขอขอบคุณทุกท่านครับผม